안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ฟังได้ติดตามกันนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้นะครับชาวเนติเซนเกาหลีหรือว่าแฟนคลับชาวเกาของ LISA ได้มีการตั้งกระทู้เว็บบอร์ดนะครับใน The Cube นั่นเอง เพื่อพูดถึงรูปภาพเซตล่าสุดที่ LISA เนี่ยลงใน ไอ จี หรือว่า Instagram ส่วนตัวนะครับบอกว่า LISA Blackpink Instagram อัปเดตนั่นเอง แม่เกาเขาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันนะครับแล้วก็รวบรวมรูปภาพที่ LISA เนี่ยโพสต์ลงใน ไอ จี ในโพสต์ล่าสุดนี้เนี่ยเอาไว้เพียบเลย มีแฟนๆของ LISA เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับมาดูกันดีกว่าว่าชาวเกาเนี่ยเขาคอมเมนต์อะไรให้กับ LISA บ้างคอมเมนต์แรกเลยเนี่ยเขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่า LISA เนี่ยมีหน้าม้าสวยกว่าเยอะ บางคนเนี่ยก็ชอบ LISA ในโหมดที่แบบว่าเป็นสาวหน้าม้าในตำนานหน้าม้าแข็งแรงทรงพลัง บางคนเนี่ยก็ชอบ LISA แบบไม่มีหน้าม้านะครับแต่ว่าใดๆก็ตามทุกคนรัก LISA เหมือนกันหมดไม่ว่าจะมีหน้าม้าหรือไม่มีหน้าม้านะครับไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น หลายคนเลยที่บอกว่า LISA กับผมหน้าม้าเนี่ยเหมาะแล้วก็เข้ากันมากๆ เพราะว่า LISA เองเนี่ยก็ตัดหน้าม้ามานานๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าตาลิสของเราเนี่ยจะชอบที่ตัวเองไม่มีหน้าม้ามากกว่าหรือเปล่า เหมือนกำลังอินกับการเปิดหน้าผากโชว์เหม่งพันล้านก็เลยเปิดให้ดูกันบ่อยๆนะครับก็รอดูกันได้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย LISA จะกลับมาไว้หน้าม้าอีกหรือเปล่า นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีที่บอกว่า LISA น่ารักนะครับบอกว่า LISA เหมือนตุ๊กตาเหมือนบาร์บี้อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยเวลาที่ LISA ลงรูปเมื่อไหร่ก็จะมีคนพูดถึง LISA เหมือนตุ๊กตาบ้างเหมือนบาร์บี้ที่มีชีวิตจริงบ้าง และก็ยังมีนะครับที่บอกว่าคิดว่า LISA เนี่ยมีบางอย่างที่ดูสวยขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าหน้าผากของ LISA ก็ชัดเจนมากๆเลย เปิดหน้าผากแล้วน่ารักมากๆ สวยจังแม่เกาเขารักแล้วก็เอ็นดู LISA กันนะครับแล้วก็แซว LISA กันใหญ่เลย ใครเนี่ยชอบ LISA แบบมีหน้าม้า หรือว่าชอบ LISA แบบไม่มีหน้าม้าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าคิดยังไงกันบ้างกับการเปิดหน้าผากของ LISA ในช่วงนี้สำหรับเราเนี่ยเราชอบนะครับเพราะว่าจะได้เห็น LISA ในลุคที่ไม่มีหน้าม้าบ้าง สวยสายฝอมีสไตล์ไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามีหน้าม้าก็น่ารัก ไม่มีหน้าม้าก็สวยได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ LISA จะชอบเลยนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นสื่อของทางต่างประเทศสื่ออินเตอร์ได้รวบรวมเรื่องราวสถิติ Guinness World Record ของ LISA ไว้อธิบายไว้ได้ดีแล้วก็อธิบายทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ เจ็ด Guinness World Record ของ LISA ตั้งแต่รางวัลแรกสถิติแรกไปจนถึงสถิติล่าสุดที่ LISA เนี่ยคว้ามาได้เลย และก็มีการยกอันดับมาด้วยนะครับสำหรับ K-pop Solo with the most Guinness World Record นั่นเอง ศิลปิน K-pop ที่สามารถสร้างสถิติ Guinness World Record ได้มากที่สุดในวงการ K-pop นะครับ LISA ของเรานั้นถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับที่หนึ่งกันเลยกับ เจ็ด สถิติ Guinness World Record นั่นเอง สื่อเขาก็ลงรายละเอียดมาได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยไหนก็ตามรางวัลไหนก็ตามพูดถึงแล้วก็อธิบายไว้ได้อย่างชัดเจน เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ LISA เนี่ยถูกพูดถึงแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากการมีสถิติ Guinness World Record มากที่สุดในวงการ K-pop ในตอนนี้นะครับ และก็ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมีการเตรียมตัวแล้วว่าจะคว้ามาได้เพิ่มเติมอีกนะครับ อาจจะเป็นคนแรกเลยที่มีสถิติ Guinness World Record เนี่ยถึง สิบ รางวัลหรือว่า สิบ สถิติกันเลยนะครับ ต้องมารอลุ้นแล้วก็ช่วยกันเท่าที่จะสามารถทำได้เลย อย่างแรกก็คือ Stream Money นะครับ เอาให้ถึงพันล้าน แล้วก็อย่าหยุด stream อัลบั้มและเพลงอื่นๆของลิซ่าด้วย รวมไปถึงไม่ว่าจะมีอะไรเนี่ยเราก็ต้อง support ลิซ่ากันให้มากที่สุดนะครับ มารอดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้ลิซ่าจะสามารถคว้า Guinness World Record มาได้เพิ่มเติมอีกเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ